รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ Strawberry Sheet Bite
คิดไว้ ทำไม่เป็น
เป็นรายการที่จะทำให้คุณรู้เกี่ยวกับในสิ่งที่คุณไม่เคยจะรู้มาก่อน
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมครับไบจูนครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ
ครับและผมไบตีครับก็
อ๋อได้
เป็นผู้ช่วยกันครับไบตี
เอสตีครับไบตีครับ เรามาที่นี่กันทำไมครับวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้ครับผมจะพามาดูครับงานแห่152 ปีครับบึงเขากงมาซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากครับไม่นานๆจัดทีนะครับนี่
โอ้ผมจำได้ครับผมล่าสุดตอนผมอยู่ป .5 ครับเพิ่งจะได้จัดครั้งหนึ่งครับแล้วผมได้ขึ้นเวทีด้วยนะครับแห่รอบเมือง ครับแห่รอบเมืองครับร้องเพลง TOO ครับ
ครับตอนนี้ครับงานก็น่าจะเริ่มนะครับเพราะได้ยินเสียงกลองเสียงอะไรเริ่มไปแล้ว
ตื่นเต้นนะครับตีครับแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมอะไรไหมครับที่เกี่ยวกับเราจะไปทำอะไรบ้างครับวันนี้
ครับ อ๋อวันนี้ครับเราก็จะมี เนี่ยครับก็มีงิ้วมีไหว้เจ้ามี ขึ้นแห่รถนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าคณะหล่อโก้ครับ
ครับ
แต่ที่ได้ยินมานะครับเห็นว่าจะมีมังกรทองครับ มังกรทองแล้วก็การเชิดสิงโตครับ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับของชาวบนธานีของเรานะครับ
เอาละครับขณะนี้ก็ได้เวลาที่เริ่มงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปดูแล้วว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง
ตื่นเต้นนะครับ
เชิญชมมาแล้ว
เราไปดูข้างในกันครับเชิญครับ และวันนี้นะครับเราก็ได้มาพบกับ เฮียจุ้ยนะครับอาเหล่าเจกจุ้ยผู้ที่มีความรู้ด้านเกี่ยวกับศาลเจ้าบึงเขาคงมาเป็นอย่างดีนะครับ ได้แล้วครับ ขอทราบชื่อนิดหนึ่งครับ
ครับผม ในธนัทแซ่ล้อก็ได้มาดูแลศาลเจ้าเป็นเวลาเกือบ30 ปี ที่จังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ แล้วก็วันนี้ก็เป็นงานใหญ่ของศาลเจ้าพุทธผลจังหวัดอุบล
ครับ
ปกติแล้วงานงิ้วประจำปีของศาลเจ้าก็คืองานงวงเซียวงวงเซียวนี่หมายความว่าเป็นงานงิ้วเดือนกุมภาพันธ์ แต่พอดีปีนี้ทางคณะกรรมการและผู้ปกครองศาลเจ้า เห็นสมควรให้จัดงานฉลอง 152 ปีของปึงเถ่ากงมาในจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกันมีการแสดงงิ้ว
ครับ
10 วัน 10 คืน
โอ้
ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้แหละ
ครับ
ไม่มีอะไร
ไม่ทราบว่านอกจากแสดงงิ้วแล้ว เห็นว่าปีนี้มีการแสดงที่อลังการแล้วก็เป็นปีแรกของชาวอุบลราชธานีของเรานี้ มีอะไรบ้างครับแปะจุ้ยครับ
ก็ปีนี้เราจะจัดแบบอลังการคือเราได้มีเชิญสิงโตมังกรทองของ
อืม
จังหวัดราชบุรีกับทางกรุงเทพมาร่วมกัน2คณะ
อ๋อ
แล้วก็ทางศิษย์พระอรหันต์จี้กงก็ได้มาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่างานครั้งนี้เป็นงานใหญ่ ที่สุดของในจังหวัดอุบลราชธานี ทางคณะกรรมการก็ได้ร่วมมือกัน3 ปี
โอ้3 ปี
3 ปีก็คือ2รุ่น 2554 2555 กับ
ครับ
2556 มาร่วมกัน
กรรมการ 3 ปีรวมกันจัดวันนี้
จัดงานให้ยิ่งใหญ่
อ๋อครับ
อลังการ ก็ค่ำคืนของคืนวันที่ 5 นี้หลังจากแห่ออกไปแล้วกลับมา
ครับ
เราก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง มีสิงโตปีนเหมย
อืม
มังกรทองพ่นไฟ
โอ้
ให้การแสดงแล้วพร้อมกันนี้ปีนี้พิเศษสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
สุรพลสายพันธ์
สุรพลสายพันธ์และท่าน พลตำรวจเอก
ภรรยาพลตำรวจเอก
ดร.ชิดชัย
วรรณสถิต
วรรณสถิต ได้มีความแรงกล้าที่จะให้จัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงเพราะว่าท่านชิดชัยก็เป็นคนในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่เอง
อ๋อครับ ครับ
เป็นลูกของอาซี่ซิม
อ๋อครับได้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับซีซิมมาบ่อยครับ ครับ และนี่ก็ครับก็คือประวัติคร่าวๆและกิจกรรมโดยคร่าวๆของงานในปีนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวขอบคุณอาแปะจุ้มอย่างยิ่งนะครับรู้สึกงานวันนี้เป็นความรู้สึกอาเจกเป็นยังไงครับเราเจก
ผมรู้สึกจะตื่นเต้นนะ
อ๋อครับ
แล้วทุกคนชาวอุบลมาร่วม
ครับ
แล้วต่างจังหวัดเนี่ยมาที่นี่ด้วยวัน้นี้ต้องคึกคักล่ะ
โอ ครับ โอ้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอ๋อครับ
ยิ่งใหญ่ใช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 ่
แล้ววันนี้อาเจกได้มาเป็นประธานในพิธีใช่ไหมครับ
ผมไม่ใช่เป็นประธานผมมาร่วมด้วย
อ๋อมาร่วมด้วย ยังไงที่ได้จัดงานในวันนี้
คือก็ดีใจที่ คณะผู้บริหารพุทธกง
ครับ
ได้รื้อฟื้นให้มีและเชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นและคนรุ่นหลังก็จะสืบสานสิ่งที่ดีๆ
อ๋อครับ
เพราะงั้นมาวันนี้ก็ อยากจะมีส่วนร่วม มาช่วย ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับจังหวัดอุบลเรา
ครับ
โดยเฉพาะอยากจะให้ คนรุ่นหลังๆได้สืบสานต่อ
ครับ
ในสิ่ง
อ๋อ ครับ
ก็ได้เลย ไม่ต้องสุ่มขนาด
ครับขอบคุณท่านชิดชัยมาก
เราได้มีโอกาสได้ฟื้นประเพณีเก่าๆขึ้นมานะครับ แล้วประเพณีนี้เป็นประเพณีแบบจีน ซึ่ง รุ่นลูกรุ่นหลานจางห่างไปแล้วเพราะฉะนั้นก่อนเราได้รื้อฟื้นประเพณีนี้ขึ้นมา ก็อย่างน้อยก็ให้ได้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ สืบสานวัฒนธรรมนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะอย่างน้อยเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ทำให้อยากจะทำความดีเพื่อสังคม อย่างน้อยอยากจะเป็นคนดีของประชาติบ้านเมืองต่อไป
อ๋อครับ ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์กับพวกเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าครับ
จำรถนะเชิญข้างหน้าเลยฮะ ขอเชิญเราตัวนะครับที่จะขึ้นบนรถที่ได้ แนะนำกันไว้แล้วกับเราตัว ขณะนี้นะฮะท่านคุณชิดชัยและผู้ว่าได้อัญเชิญอากงมาขึ้นรถแล้ว
ครูเป็นจมาเมืองนี้ก่อนรู้สึกเจอกันหลายงานแล้วนะเป็นจมา
ขอเชิญเราตัวขึ้นรถนะครับเราตัวที่ประจำรถมีไหม มีไหมครับเราตัวที่ ประจำรถที่คุยกันไว้
และลูกนะฮะได้อัญเชิญ เทพเจ้ากวนอู
ไม่ใช่ และในตอนนี้นะครับ ขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ตระการตาขององค์ปึงเถากงมานะครับ ก็ได้เดินทางเพื่อที่จะไปเดินทางรอบเมืองอุบลราชธานี เพื่อให้ชาวอุบลราชธานีของเราได้สักการะบูชากันแล้วนะครับ
ครับ ซึ่งเขาก็จะไปวนเวียนไปรอบทั่วเมืองอุบลนะครับ ไปทุกซอกทุกซอยครับที่ เขาได้จัดการวางแผนไว้ครับ แผนที่ของเขา แล้วตอนนี้ครับเขาก็ได้เริ่มออกไปกันหมดแล้วนะครับพวกเราจะตามไป เดี๋ยวนี้นะครับ
ครับทำเลยครับ
Come back, y'all，在没边儿。这像是梦寐脸上画中的线，那像是丽娘为爱潇湘云碎，为了爱不吃不喝不睡，但穿过千年爱情不再流行生死相恋，那是什么？什么是爱？接近你后就点，喜欢你后就追，腻了以后就飞。但情让我为你狂，我为你变，就让我爱你爱得很深很远很古典。春水望断，小花梳妆残，谁问纠缠？谁知东来？冷秋千，笑声似犹在，剪不断思念，雨里还乱。千年等待，再续后爱，梦寐丽娘还魂归来，岁月璀璨发白，就叫我白了头铁了心去等去爱。在那边落花似雪纷纷绵绵，谁人怜？
看两边风吹悬念，生生世世随人愿。千年的等待，滋味酸酸楚楚两人缘。牡丹亭上我眷恋，日日年年未停歇。不停歇，不恨不快不怨有谁？只等待牡丹开成灿烂的天，让传奇永远被人看见，让红尘世人能够感动，能够深深了解。爱是什么？爱并不是接近以后就点，喜欢以后就怼，腻了以后就飞。就让这金庸传说为你重演，就让我爱你爱得很深很远很古典。春水望断，小花梳妆残，谁问纠缠？谁知东来？冷秋千，笑声自由在，剪不断思念。
เป็นนักศึกษาของเราเองจากโรงเรียนอะไรนะครับ
ห้วยเขียวบริษัทนี2ครับ
โรงเรียนวัดเฉวอุบลราชธานี2วันนี้มากันกี่คนครับมากันกี่คนเนาะ
Yes
6 คนครับ
6ครับ
อ๋อ6คนกับอีก1ตัวหรือเปล่าครับ
ครับในหนึ่งตัว
อ๋อ
ไม่ใช่นี่เหรอ
สำหรับรายการนี้เนี่ยนะครับมุ่งเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็
รายการทีวีให้เขาทำ
พาขบวนต่างๆเนี่ยมาร่วมกันที่บริเวณนะครับ แล้วก็แห่รอบเมือง ไม่ทราบว่า ข้อมูลที่ให้กับนักเรียนเนี่ยตรงกันหรือเปล่า
คุณวัชรินทร์ครับได้ข่าวว่าคุณมาตั้งแต่ตี 3เลยนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ง่วงนอนครับก็เพื่อความเป็นบุญกุศลก็อดทนได้ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะทำนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยดีดีดีมากครับ
อ๋อครับ
แล้วมากันกี่โมงอะครับ
อ๋อผมเหรอครับผมมาตั้งแต่ตี 2อะครับก่อนคุณวัชรินทร์จะมา ชั่วโมงหนึ่งครับผมต้องการกุศลมากครับ
มาเอาข้าวให้หมาเหรอครับ หรือว่ามาทำอะไรครับ
อ๋อมาช่วยแม่บ้านครับมาทำก๋วยจั๊บช่วยแม่บ้านครับ ครับขอขอบคุณคุณวัชรินทร์มากเลยครับครับขอบคุณครับ
อย่าพึ่งครับ ไม่ทราบว่า
ขอบคุณแล้วครับขอบคุณ
เสื้อลอยได้หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราสตอร์เบอรี่ชีสไบท์เราจะพาของท่านทุกคนนะครับมาดูการแสดงงิ้วในช่วงกลางคืนนะครับในการเฉลิมฉลอง ครบรอบ 152 ปีของศาลเจ้าพุทธกงกันนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่างิ้วนั้นมีการแสดงลักษณะท่าทางเป็นยังไงนะครับใช่ไหมครับไบทีวี
ครับใช่แล้วครับไปจุดครับ
เราต้องรีบนะครับพอดียืนอยู่กลางถนนนะครับ
เดี๋ยวรถใหม่ครับ
เต้ ครับ
ครับ
ไปตาม
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนแล้วเห็นไหมคะจากชุดสีเหลืองที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะคะตอนนี้เป็นสีแดงนะคะสีแดงเพราะว่าอ่างอ้างโซ่เราตวงตัวนะคะ ขอให้จับตาดูดีนะคะชุดสีแดงที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ ขอให้จับตาดูดีๆสีแดงนะคะหนึ่งสองสาม เปลี่ยนอีกแล้วเห็นไหมคะตอนนี้ชุดสีแดงกลายเป็นสีดำนะคะใบหน้าดำ ใบหน้าดำหมวกดำชุดสีดำผ้าคลุมสีดำดำทั้งชุดนะคะ
อีกหลายปีต่อมาหลวงโกษากูลกุยโกศลวัฒน์ต้นตระกูลโกศลวัฒน์ เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านที่เมืองจีน ได้อัญเชิญรูปไม้แกะสลักพุทธกง พุทธมาศและซังกวงเอี้ยมาประดิษฐานไว้ที่ศาลเจ้า จากนั้นที่ตรงนี้ที่แห่งความศรัทธาที่สะท้อนความเป็นชนชาติจีนในแผ่นดินไทย จึงได้รับชื่อเรียกนามว่า ศาลเจ้าพุทธกง เป็นศูนย์กลางของความศรัทธาให้ชนชาวจีนในเมืองอุบลได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ด้วยความภาคภูมิใจในสายเลือดพันมังกร ที่เคียงข้างสถานที่นี้ ได้ตั้งโรงเรียนสำหรับสอนภาษาจีน สอนขนบธรรมเนียมประเพณีของจีน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ 152 ปีของการก่อตั้ง ศาลเจ้าแห่งนี้ได้กลายเป็นที่หลอมรวมทุกจิตวิญญาณของทุกผู้คนในเมืองอุบลราชธานี ทุกความร่มเย็นเป็นสุขของชนชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุบลราชธานี บังเกิดได้ภายใต้บุญพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระบารมีที่แผ่ไพศาล ด้วยน้ำพระเมตตา น้ำพระราชหฤทัย ที่เกื้อก่อให้เกิดพลังชีวิตให้ชาวไทยอุบลเชื้อสายจีน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน แผ่ร่มพระบารมี คุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมประสบนิกรชาวลูกหลานพันมังกร ตลอดไป ตราบชั่วฟ้าดินสลาย
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ไปนะครับ ไม่ลีลารอช้าครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ ขาอ่อนไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ นี่ครับนี่ ปุ๊บโอ้โห นักแสดงตกใจเล็กน้อยปึ๊บ นี่สั่นอีกแล้วครับผมพี่น้องสั่นอีกแล้วนี่ และแล้วไม่รอช้าไปต่อ ยังไงครับ